สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดาราสาวถูกมัดติดเสาบุญถาวรแฉนายใหญ่ชายสูงวัยหน้าเหลี่ยมยังคงออกมาเคลื่อนไหวเล่านิทานอย่างต่อเนื่องสำหรับนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ที่ปรึกษาของสสเต้โดยล่าสุดได้เล่านิทานเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดฆาตกรรมอำพรางตอนที่ห้าเหตุการณ์ดาราสาวถูกจับมัดผู้ลงมือเครียดหาทางออกว่าจะปกปิดอย่างไรดีพร้อมแฉคำใบ้นายใหญ่ผู้อยู่เบื้องหลังอีกทีว่าเป็นชายสูงวัยคนหน้าเหลี่ยมโดยเนื้อหานิทานตอนที่ห้าระบุว่าเมื่อความจริงใจของนักแสดงสาวที่มีต่อเพื่อนสาวคนสนิทถูกทำลายลงด้วยความโลภและนำมาซึ่งความเจ็บปวดแสนสาหัสที่ทำให้ตนเองตกอยู่ในชะตากรรมอันแสนโหดร้ายด้วยความเสียใจและความแค้นในการกระทำความอาฆาตมาตร้ายของนักแสดงสาวผู้น่าสงสารก็เกิดขึ้นและมีความคิดในขณะนั้นโดยคิดได้เพียงแค่ว่าทำอย่างไรจึงจะรอดพ้นจากอันตรายที่เกิดขึ้นและมีหนทางวิธีการให้คนอื่นมาช่วยเหลือตนดังนั้นตลอดเวลาที่อยู่ในห้องก็ส่งเสียงร้องว่าไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ช่วยด้วยอยู่ตลอดเวลาที่ถูกขังในห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่งเผอิญในวันเกิดเหตุณโรงแรมแห่งนั้นแม้จะเป็นโรงแรมขนาดเล็กแต่ก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวและกลุ่มนักธุรกิจต่างชาติและอดีตข้าราชการคนหนึ่งของประเทศนั้นเข้ามาใช้บริการและเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางขณะและได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของหญิงสาวคนหนึ่งชายคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตข้าราชการจึงเดินเข้าไปสอบถามกลุ่มชายฉกรรจ์และเสี่ยคนดังกล่าวว่ามีเหตุทะเลาะหรือมีเหตุผิดปกติหรือไม่อย่างไรเสี่ยคนดังกล่าวบอกว่าไม่มีอะไรพอดีภรรยาเจ้านายเมาและเอะอะโวยวายผมกำลังจะพากลับไปบ้านพักเจ้านายครับเสี่ยคนดังโมโหอย่างสุดขีดและควบคุมอารมณ์โกรธไม่ได้จึงเข้าไปทำร้ายนักแสดงสาวอีกครั้งและประกอบกับคำสั่งนายชายสูงวัยบอกให้จัดการให้เรียบร้อยภายในค่ำคืนนี้จึงสั่งให้ทีมงานจัดการกับนักแสดงสาวด้วยวิธีอันโหดร้ายบีบคอนักแสดงสาวผู้น่าสงสารเพื่อไม่ให้หายใจและต่อยบริเวณท้องหลายครั้งจนทำให้นักแสดงสาวถึงกับสลบไปชั่วขณะและหยุดส่งเสียงร้องและการร้องขอความช่วยเหลือหรือเสียงเอะอะเพื่อให้คนมาช่วยก็ยุติลงด้วยความโศกเศร้ายิ่งนักอีกฝากฝั่งคนบนเรือเครียดอย่างหนักทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเพื่อนสาวคนสนิทดังขึ้นพอรับสายเสี่ยคนดังก็พูดว่าเรื่องนี้ชักไปกันใหญ่แล้วไม่ต้องติดต่อหาแม่เพื่อนมึงหรอกมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมีคนเห็นเหตุการณ์อีกด้วยตอนนี้กูกำลังเอาเพื่อนมึงหนีออกจากโรงแรมและจะหาวิธีจัดการเพื่อนตัวร้ายของมึงและจะจัดการยังไงก็จะแจ้งให้ทราบค่ำคืนอันแสนโหดร้ายและเวลาเดินไปอย่างรวดเร็วและประกอบความหวาดระแวงในความผิดที่เกิดขึ้นและเกรงว่าตัวเองกับพวกจะมีความผิดร่วมกันด้วยกับเสี่ยคนดังและยิ่งทำให้เพื่อนคนสนิทกับเพื่อนเกิดความหวาดกลัวยิ่งนักในขณะเดียวกันเสี่ยคนดังได้ออกคำสั่งให้ลูกน้องของตน ไปขับเอารถยนต์มาจอดที่บริเวณด้านหลังข้างโรงแรมแห่งหนึ่งและต้องรีบเคลื่อนย้ายตัวนักแสดงสาวไปยังสถานที่อื่นอย่างเร่งด่วนเพราะเกรงว่าจะมีคนรู้จักรู้และเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสี่ยคนดังสั่งให้ลูกน้องพยุงร่างอันไร้สติของหญิงสาวนักแสดงผู้น่าสงสารไปขึ้นรถยนต์และขับออกไปจากโรงแรมแห่งนั้นอย่างรวดเร็วและมุ่งหน้าไปยังโกดังแห่งหนึ่งซึ่งมีที่ตั้งติดอยู่กับแม่น้ำที่กลุ่มนักแสดงสาวกับเพื่อนสนิทได้พากันไปล่องเรือกันในช่วงหัวค่ำก่อนที่จะพานักแสดงสาวมาที่โรงแรมเมื่อไปถึงโกดังดังกล่าวเสี่ยคนดังได้สั่งให้ลูกน้องใช้ผ้ามัดแขนมัดขาของนักแสดงสาวตรึงไว้กับเสาไม้ภายในโกดังและยังสั่งให้ลูกน้องเอาผ้ามัดปากนักแสดงสาวไว้ด้วยเพราะเกรงว่านักแสดงสาวฟื้นตัวขึ้นมาและมีสติจะส่งเสียงร้องออกมาให้คนได้ยินเสียงร้องอีกเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วโศกนาฏกรรมกำลังจะเริ่มขึ้นในความเงียบสงัดและความเกรงกลัวความผิดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งตัวหรือคิดวางแผนมาก่อนกับเหตุการณ์ที่เกิดอันรวดเร็วเพียงไม่กี่ชั่วโมงทำให้เสี่ยคนดังครุ่นคิดว่าจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรเพื่อให้ตนเองและพวกไม่ต้องมีความผิดต่อกฎหมายบ้างหากจะต้องลงมือทำการปิดปากเพื่อมิให้นักแสดงสาวมีโอกาสได้พูดและแฉความเลวร้ายของเพื่อนคนสนิทจากความผิดพลาดที่จะไม่ไปถึงตัวเจ้านายชายสูงวัยคนหน้าเหลี่ยมทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเสี่ยก็ดังขึ้นปลายทางที่พูดสายก็เป็นเสียงของเจ้านายชายสูงวัยพูดว่าเอ็งจัดการอียายตัวเรียบร้อยหรือยังเสี่ยคนดังเกรงว่าเจ้านายจะดุด่าและโมโหตนเองจึงได้พูดโกหกเจ้านายชายสูงวัยไปว่าเรียบร้อยครับนายท่านสบายใจได้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ท่านสั่งครับผมเจ้านายก็วางสายโทรศัพท์ไปแต่ความกลัดกลุ้มกลับมาตกอยู่ที่เสี่ยคนดังว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรดีในเวลาที่เหลืออันน้อยนิดจะวางแผนอย่างไรให้ตนและเพื่อนคนสนิทของนักแสดงสาวและทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในโศกนาฏกรรมนี้พ้นความผิดและโยนความผิดหรือตราบาปไปให้กับนักแสดงสาวผู้น่าสงสารเป็นคนผิดและรับเคราะห์ไปเพียงลำพังนิทานอีสปหรือนิทานชาดกหรือนิทานที่แต่งขึ้นจะเป็นความจริงหรือความเท็จก็ไม่มีใครรู้นิทานเรื่องเล่าขานเรื่องนี้ยังไม่จบผมจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปคนเล่านิทานฉายาทนายบนไขข่าวคลายปัญหาสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ